การปฏิบัติงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะล่าสุดก็มีการจับ2พ่อลูกนะคะที่แอบอ้างว่าตนเองนั้นเป็นพนักงานธนาคารค่ะแล้วก็มีการหลอกขอ OTP จากลูกค้าสุดท้ายแล้วนะคะได้เงินเกือบ 500,000 บาทนะคะแล้วก็พอจับ2คนนี้ได้ผู้ต้องหาทั้ง2คนให้การรับสารภาพนะคะว่าติดการพนันค่ะ พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงผลการจับ2พ่อลูกมีการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมีการหลอกผู้เสียหายโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารจากนั้นก็มีการโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายหลอกเพื่อขอรหัส OTP ในการลงทะเบียนเพื่อสวมรอยเป็นเจ้าของบัญชีแล้วก็ไปกดเงินจากตู้ธนาคารโดยที่ไม่ได้ใช้บัตรนะคะคือทุกวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละธนาคารเนี่ยคือเราไม่ต้องใช้บัตร ATM แล้วนะ
ค่ะ
สแกน QR Code ก็ถอนมาจากตู้ ATM ได้เลยนะคะก็2พ่อลูกเขาก็ทำแบบนี้แหละนะคะแล้วก็ได้เงินไป
ใช่
480,000 บาทเอาไปเล่นพนันแล้วก็เที่ยวเตร่นั่นเองค่ะต่อมาผู้เสียหายก็รู้ตัวว่าอ้าวตัวเองถูกหลอกนั่นเองจึงเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.โคกขามจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งจากการสืบสวนทราบว่า2คนร้ายก็คือนายพนาแล้วก็นายชูศักดิ์เคยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันลักทรัพย์แล้วก็ยังมีพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นผู้อื่นและข้อหาทุจริตเพื่อหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบก่อนที่จะอายัดตัวทั้งสองคนนี้เอาไว้ที่เรือนจำจังหวัดสระบุรีค่ะ
ผลของการที่ลักลอบนะครับขโมยรหัส OTP นะครับ โดย เข้าไปเป็นเจ้าพนักงานธนาคารขอตรวจสอบแล้วก็ขอ นะครับแล้วก็ขยายผลแล้วก็ตามจับกุมได้อีกนะครับ
ขยายผลคดีฟิชชิ่งนะครับ เป็นสองพ่อลูกชาวไทยนะครับ ได้ร่วมกัน หลอกนะครับ หลอกเอารหัส OTP ครับจากผู้เสียหายไปแล้วก็ไป เปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็มาทำการโอนเงินของผู้เสียหายออกจากบัญชีนะครับ แล้วก็มี ได้รับความเสียหายมูลค่า หลอกลวง2รายนะครับ ประมาณ 500,000 บาทนะครับ
สำหรับกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีขยายผลคดีฟิชชิ่งซึ่ง จุดเริ่มเนี่ยเกิดจากการที่กองกำกับการหนึ่งเนี่ยได้รับการแจ้งร้องเรียนจากผู้เสียหายจำนวนหลายรายว่าถูกหลอกเอาเลข OTP ไป ทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชี จึงได้เริ่มทำการสืบสวน พบว่าผู้กระทำผิดในคดีนี้เนี่ยมีจำนวน2ราย ผู้ต้องหาที่1เนี่ยจะทำหน้าที่ โทรไปหาผู้เสียหายที่เปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน แล้วก็อ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร หลอกขอข้อมูลส่วนตัวตลอดจนรหัส OTP หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ย ไปลงทะเบียนเพื่อ เปิดใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo โดยใช้เลขบัญชีของผู้เสียหาย หลังจากนั้นก็จะสวมรอยเป็นผู้เสียหาย โอนเงินโดยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยจากบัญชีผู้เสียหาย ไปบัญชีที่ ผู้ต้องหาที่2เปิดรอไว้ แล้วก็กดถอนเงินออกจากทางตู้ ATM เมื่อกองการ1ทราบพฤติการดังกล่าวเนี่ยก็ได้ดำเนินการสืบสวน ก็ทราบว่า ผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยเคยถูกชุดสปชก.สตม.จับกุมมาแล้วดำเนินคดีในขณะเดียวกัน ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย มูลค่าความเสียหายประมาณ 1 ล้านบาท แต่ก็ยังมากระทำผิดในลักษณะเดียวกันนี้อีก จึงได้เร่งทำรายงานการสืบสวนส่งไปให้ร้อยเวรพนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติหมายจับ ต่อมาเมื่อหมายจับออกเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้อายัดตัวไปยังศาลเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนนี้ต่อไปครับผม
ครับสำหรับคดีนี้นะครับมีความรู้ทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์หรือชอบเล่นเน็ตชอบท่องดูนะครับช่วงสอบถามทำไมเขาไม่ได้เรียนมาเลยเขาบอกเขาเข้ายามเนี่ยเขามีเวลาเยอะเขาก็ศึกษาจากทางเน็ต นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เอ๊ะมันหลอกง่ายนี่ นะครับแล้วเขาก็ ดำเนินการหลอกซึ่งอันนี้เป็นเคสที่2และหลังจากที่พี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอไปก็มีผู้เสียหายมาแจ้งให้ข้อมูลเรา นะครับทางกองสืบก็ขยายผลแล้วตอนนี้อายัดตัวนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าเชื่อว่าไม่ใช่มีแค่2เคสถ้ามีเคสอื่นนะครับ